กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มาแหกนะมาจับโป๊ะนะครับ เขมรการละครนะครับ สร้างสถานการณ์เพื่อที่ต้องการจะ เบี่ยงประเด็นเรื่องของทุ่นระเบิดนะเรื่องของการละเมิด ปฏิญญาสันติภาพของเขมรเขมรเป็นคนละเมิดนะครับเขมรเป็นคนฉีกปฏิญญาสันติภาพด้วยตนเอง เพราะว่าลักลอบวางทุ่นระเบิด ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรตินะโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ นายกรัฐมนตรีอันวามาเลเซียเนี่ยเป็นอย่างมาก เขมรเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ทรัมป์เนี่ยไม่พอใจแน่ๆนะครับต้องพูดให้ชัดเจนก่อนคือเราอย่าเพิ่งหลงประเด็นว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายระงับ หรือว่าไทยเป็นฝ่ายฉีกปฏิญญาสันติภาพ แล้วไทยจะต้องมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนั้น ไม่ใช่ไทยนะครับ ฝ่ายที่เป็นผู้ละเมิดเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ไม่คือหักหลังทรัมป์อ่ะ คือมันทำให้ทรัมป์เสียหน้าคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือทรัมป์เนี่ยต้องการเบ่งกล้ามเข้ามาเพื่อที่จะเห็นแสดงให้คนทั้งโลกเห็น ว่าเขาเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ สามารถเคลียร์สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศที่เขา เคลมว่าเป็นผลงาน พอทรัมป์เนี่ยหรือประธานอาเซียนประเทศก็ถือว่าเป็นประเทศใหญ่ของอาเซียนนะครับ อย่างมาเลเซียเนี่ยนะครับเขามาเป็นสักขีพยานมาเป็นตัวกลางแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขมรยังฝ่าฝืนปฏิญญาสันติภาพ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยครับ ผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยต้องโดนทรัมป์เนี่ยเล่นงาน เพราะมันทำให้ทรัมป์ดูแย่ ว่าทรัมป์เนี่ยไม่แน่จริงนี่หว่าไม่เก่งจริงที่บอกว่าไปเคลียร์สันติภาพตรงนั้นตรงนี้ แล้วทำไมมันยังวางทุ่นระเบิดกันอยู่ คนทั้งโลกเนี่ยประชาคมโลกเขามองตรงนี้นะครับ คือเขามองไทยกับเขมรเนี่ยหมายถึงว่านานาชาตินะครับประชาคมโลกเขาก็มองว่าเป็นประเทศเล็ก ๆ ประเทศหนึ่ง นะสองชาติที่มีปัญหากันเรื่องเขตแดนมาอย่างยาวนานเขาก็ไม่ได้อินกับประเทศไทยขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือทรัมป์เพราะทรัมป์คือตัวใหญ่ เพราะทรัมป์คือเบอร์ต้นๆของโลกอ่ะเข้าใจไหม ในหน้านาทีนี้นะเป็นผู้นำมหาอำนาจเบอร์ต้นของโลก เพราะฉะนั้นเขาก็สนใจทรัมป์ เขาว่าเขาสนใจทรัมป์ก็คือเอ้าไหนทรัมป์บอกว่าไปเคลียร์ตรงนั้นได้ไปเคลียร์ตรงนี้ได้ไปเคลียร์ตรงนั้นได้ แล้วทำไมเคลียร์ไม่ได้ แล้วทำไมต้องมี การวางทุ่นระเบิดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเขมรกำลังจะโดนทรัมป์เนี่ยจัดการ นะแล้วก็มาเลเซียก็ไม่พอใจที่เขมรเนี่ยทำแบบนี้ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนไทยก็แน่นอนครับ ไทยนี่เป็นสถานการณ์ตามหลัง เพราะเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ ที่เราจะบอกว่าเราระงับสันติภาพหรือเราอะไรก็ตามแต่มันเป็นการพูดเพื่อตอบโต้ฝั่งกัมพูชานะครับนะนักการเมืองตอนนี้เห็นออกมา ว่าไทยอย่างนั้นอย่างนี้เสียปงเสียเปรียบไม่ใช่ครับ อย่าหลงประเด็นครับ ฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือฝ่ายของเขมร พอเขมรเนี่ยมันพลาดท่ามันเสียเปรียบมากๆเข้าเนี่ยนะครับ มันไม่รู้จะทำยังไง มันก็เลยเบี่ยงประเด็น เบี่ยงประเด็นไปที่เรื่องของหนองยาแก้วทันทีโดยสั่งการให้ทหารเนี่ย เปิดฉากยิงอย่างไม่มีเหตุผลนะครับมึงจะยิงทำไมอ่ะ แล้วทำไมวันนี้ไม่ยิงต่อทำไมไม่สู้รบกันต่อเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการยิง นะเพื่อต้องการสร้างสถานการณ์ และถ้ามันยิงอย่างเดียวคุณผู้ชมเข้าใจป่ะไม่มีคนเจ็บคนตายเนี่ย มันก็ไปร้องแรกแหกกระเชิงไม่ได้ ยิงแล้วไม่มีคนตายเอาไปร้องแรกแหกกระเชิงไม่ได้มันต้องมีคนตายมันถึงจะสมจริง นะซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นชื่อเลยนะ ว่าคนตายเนี่ยคือใคร ยังไม่เห็นรายชื่อเลยนะว่าคนตายคือใคร ยังไม่เห็นศพยังไม่เห็นพิธีกรรมยังไม่เห็นอะไรเลยนะว่าคนตายเนี่ยเป็นใครเพราะนั้นเนี่ยกับเขมรเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อมันเยอะนะครับมันโกหกตลบตะแลงตอแหลเนี่ยนะฮะ มาแล้วกี่รอบเข้าใจไหมคุณผู้ชม ไม่มียังไม่เห็นศพนะ ถ้ายังไม่เห็นศพก็จะยังไม่เชื่ออะไร เบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% เข้าใจไหมคุณผู้ชม เพราะวันนี้เนี่ยนะครับมันก็มาตามแผน นะมาตามแผนเชิญไอ้คณะผู้สังเกตการ ลงพื้นที่ทันทีนะเดี๋ยวมาดูนะครับ นะนี่ครับ เนี่ย ดูนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นอะไร แล้วก็บอกว่าเป็นห้อง ICU ห้อง ICU อะไรแบบนี้วะ มีแค่ถังออกซิเจนนะครับเห็นไหมครับ เอาตรงนี้นะนี่ครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นลักษณะของการวางแผนเตรียมการเหมือนกับที่คุณอนุทินเคยพูดเอาไว้จำได้ไหม จำได้ไหมเหมือนกับคุณอนุทินเคยพูดเอาไว้ว่า สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวาน เข้าอีหลอบนั่นเลยนะครับสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานพอยิงกันปุ๊บก็แถลงปั๊บวันนี้ก็ร้องไปยัง UN แล้วก็เอาคณะผู้สังเกตการลงพื้นที่ในทันทีทั้งที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงซะด้วยซ้ำไปเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเรายังไม่ยืนยันในทางนั้นเพราะว่ายังไม่ได้เห็นศพยังไม่ได้เห็นผู้เสียชีวิตนะครับ แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไป ถามว่าใครได้ประโยชน์ก็ต้องเป็นฝั่งเขมร ได้ประโยชน์เพราะเอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นในเวทีโลก ซึ่งก็น่าสนใจสมมุติว่ามีศพและมีคนตายจริงๆเนี่ยคำถามก็คือว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยถูกสังหาร แล้วเอาศพมาโหนเพื่อเป็นเครื่องมือหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายอำมหิต เป็นอย่างมากนะ โหดร้ายอำมหิตเป็นอย่างมาก ทีนี้เรามาดูตรงนี้ เรามาดูหลักฐานของกองทัพไทยของกองทัพบกกองทัพภาคที่1คุณผู้ชมครับ โอ้โห สื่อกองทัพเนี่ยชื่นชมเลยนะอันนี้คือไทม์ไลน์ของเหตุการณ์พร้อมกับภาพเหตุการณ์ประกอบโดยทำขึ้นเป็นชาร์ต ให้เห็นเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่กี่โมงนะครับดูนะ ให้ดูเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังตัวหนังสือมันกลับด้านนะ 16:05 น.นะ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงข้ามแดนเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนเห็นยังบันทึกชัดเจนมีหลักฐานชัดเจนถ้าบอกว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเนี่ยไม่ใช่ละ หลังจากนั้น 16:20 น.นะผบ.ร้อยในพื้นที่กำลังพลสนับสนุนมาถึงแล้วก็ให้กำลังพลเข้าประจำการในหลุมบังเกอร์ หลังจากนั้น 16:32 น.นะ 16:32 น.นายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยรายงานว่ามีพลเรือนชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บ5คน แล้วหลังจากนั้นฮุนมาเน็ตมาลีแล้วก็เพจข่าวของกัมพูชาเนี่ยก็เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไปปิดท้ายที่ใครครับปิดท้ายที่ตอน 20:04 น.ก็คือนายไมเคิลบีอัฟโรได้โพสต์ข้อความนะครับว่าเขากำลังอยู่บนเที่ยวบินถัดไปที่วอชิงตันดีซีแล้วก็จะรายงานแล้วก็แจ้งไปยังทำเนียบขาวกรณีที่ไทยเปิดฉากยิงพลเรือนของชาวกัมพูชาเห็นหรือยังครับ ว่ารับลูกกันแบบเป็นตับเป็นตับเป็นตับแล้วหลักฐานของกองทัพภาคที่1ยืนยันชัดเจน ว่าเขมรยิงก่อนตอน 16:05 น.แล้วหลังจากนั้น 16:20 น.โดยประมาณ ทหารไทยถึงเข้าประจำการที่บังเกอร์แล้วก็มีการตอบโต้ตามกฎการปะทะ เพราะนั้นคนที่เปิดฉากในรอบนี้ก็คือเขมร แล้วทางฝั่งของผู้เสียชีวิตก็เป็นพลเรือน แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องถูกตั้งข้อสังเกตข้อที่1ก่อนนะ ว่าใครคนนั้นเนี่ยที่ตายเนี่ยเป็นใครศพอยู่ไหนชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไร ทำไมมีภาพของคนเจ็บการไปเยี่ยมเยียนคนเจ็บครบถ้วน แต่กลับไม่เห็นภาพของผู้เสียชีวิตแล้วก็รายชื่อของผู้เสียชีวิต ในขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมก็พบหลักฐานสำคัญนี่ฮะคุณผู้ชม ก็คือการเอาไปแขวนเอาไปโหนไม่ใช่แขวน การเอาศพไปโหนนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหนะ โหดเหี้ยมอำมหิตทั้งที่เป็นคนประเทศเดียวกันเองเนี่ยนะครับแล้วก็มาสังหารกันเองนะโดยเอาคนเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์เอามาเป็นกำแพงเพื่อรับกระสุน ไม่ว่ากระสุนจะมาจากฝ่ายไหนแต่มันเป็นแผน เพราะต้องการให้มีคนตายที่เป็นพลเรือนโดยที่ทหารหลบอยู่หลังพลเรือนแล้วก็สังหารกันเองหรือจะโดนกระสุนปืนของฝ่ายไหนก็ตามแต่แต่ความตั้งใจก็คือต้องการให้มีคนตายนั่นเองคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะหลักฐานไทม์ไลน์ของ กองทัพบกที่นำเสนอออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะปั้นเรื่องพยายามที่จะสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานนะแบบไหนก็ตามแต่มันคือความพยายามที่จะเบี่ยงประเด็นซึ่งทางฝั่งของพรรคประชาชนสสพรรคส้มก็ตั้งประเด็นเหมือนกันนะว่าเป็นการเบี่ยงประเด็นเรื่องของสแกมเมอร์หรือเปล่า เป็นการเบี่ยงประเด็นเรื่องของสแกมเมอร์ทั้งเรื่องระเบิดทั้งเรื่องเหตุการณ์ยิงที่บ้านหนองหญ้าแก้ว นะโดยฝ่ายที่เบี่ยงประเด็นเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายไทยถ้าจะบอกว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เบี่ยงประเด็นเนี่ยโอ้โหอันนั้นก็มันจะเป็นการตั้งคำถามว่าเราวางระเบิดทหารเองเหรอซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามานะครับหรือกด Subscribe ในช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบยุคลสนับสนุนยุคลก็สามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากยุคลนะครับวันนี้มี Easy Coffee กาแฟดีๆที่ดูแลรักษาสุขภาพนะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยครับ กาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ